ดวงของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนส่งเสริมอ่ะเนี่ยนะครับผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับใครที่ทำงานอยู่เนี่ยหัวหน้าหรือ เจ้านายหรือนายจ้างนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยท่านยังเอ็นดูอยู่ นะ มีผู้ใหญ่คอยส่งเสริมอยู่นะครับ ธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มก็ยังทำได้อยู่ ในช่วงเวลานี้หน้าร้อนนะขายดีอ่ะใครทำอาชีพเหล่านี้อยู่นะ เออเป็นเรื่องดีนะครับเนี่ยทำล่องแพท่องเที่ยว โหได้สบายเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะ ปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะค่อยผ่านพ้นไปแล้วคุณมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วยไงอ่าไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ ได้เริ่มงานใหม่ตำแหน่งงานนี่คืออาจจะไปไกลหน่อยนะ เนี่ย ไกลบ้านไกลที่อยู่ตัวเองเนี่ย เป็นแบบนี้ แต่บางทีมันก็ต้องต้องยอมนั่นแหละนะบางทีผู้ใหญ่เขาเห็นผลงานนะอาจจะส่งคุณไปตรงนั้น แบบนี้นะครับเนี่ย ได้เริ่มงานใหม่ สอบได้สอบติด ตกงานจะได้งานนะครับหรือคุณอยากจะเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ย ในเดือนนี้คือทำได้นะครับเริ่มได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ติดขัดอะไรไปหาผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพนับถือท่านช่วยได้ นะครับมีปัญหาอะไรไปปรึกษาได้เลยนะครับคนโสดก็จะได้คู่ ที่ดีด้วย อาจจะได้แฟนดีนะครับตัดสินใจถูกที่เลือกคนนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับอาจจะได้คู่ดีอันนี้คือ เป็นเรื่องที่ดีบ้างในเรื่องของความรักนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีแค่อาการปวดเมื่อยตามตัวแค่นั้นเอง นะครับชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนพฤษภาคม อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ